การนอนที่ไม่ดีทำให้รู้สึกตื่นขึ้นมารู้สึกเหนื่อย ปวดคอบ่าไหล่หลายครั้งพยายามหาวิธีแก้ปัญหา สวัสดีค่ะ เวนิสค่ะ เวนิสเพิ่งให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเลือกหมอนที่ดีค่ะ จนเวนิสได้ลองใช้หมอน Tempsoft ค่ะ หมอนนี้ช่วยให้การนอนหลับลึกขึ้น เพราะ memory foam ของหมอนจะรองรับสรีระได้ดี ช่วยลดแรงกดทับที่คอและไหล่ การคืนตัวของ memory foam ช้า 3-5 วินาทีทำให้หมอนนี้รองรับการนอนในท่าที่ถูกต้อง และช่วยให้การนอนหลับมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ หลังจากใช้หมอน Tempsoft นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดค่ะ ตื่นมารู้สึกสดชื่น ไม่มีอาการปวดคอและไหล่เลย การหลับลึกทำให้ร่างกายของเราฟื้นฟูจริง ๆ ค่ะ หากทุกคนอยากตื่นมาสดชื่น และพร้อมทำงานทุกวัน ลองใช้หมอน Tempsoft Orthopedic 3D Pillow ดูสิคะ รับรองจะรู้สึกถึงการฟื้นฟูร่างกาย และการหลับลึกในทุกคืนแน่นอน และตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่สนใจด้วยนะคะ หมอน Tempsoft รุ่นนี้ในราคาเพียง 2,990 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะฟื้นฟูการนอน และสุขภาพของคุณไม่ควรพลาดโปรนี้เลยค่ะ